ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ Sopon Satornsumritpol สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ วันก่อนนี่ผมคุยไป ถึงเรื่องผู้หญิงในวรรณคดีทั้งไทยทั้งเทศทั้งเก่าทั้งปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งผู้หญิงที่ ฉลาดผู้หญิงที่ไม่ค่อยจะ งามในแง่ของพฤติกรรมทั้งหลายอย่างเอ่อยายลำยองจากเรื่องทองเนื้อเก้าวันนี้นี่อยากจะคุยกันถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนางในวรรณคดีต้องเรียกว่าเป็นนางที่ถึงพร้อม งามพร้อมด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติและก็ยังมีทรัพย์สมบัติอีกด้วย นางที่ว่านี้คือนางเอก จากวรรณคดีเรื่อง เวนิสวานิชอันนี้ออกเสียงแบบไทยๆนะครับเวนิสก็พูดอย่างนี้แหละถ้าเป็นฝรั่งก็อาจจะต้องเป็นเวนิสหรืออะไรออกเสียงยากมากก็เป็นเวนิสธรรมดานี่แหละขอขอบคุณเนื้อหาที่จะนำมาเล่าจากหนังสือนางในวรรณคดีของผู้ใช้นามปากกาว่ามาลัย ด้วยนะครับ ว่ากันโดยวรรณคดีเรื่องเวนิสวานิชนี่ไม่ใช่ เป็นวรรณคดีไทยแท้เพราะว่านี่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่หกซึ่ง ทรงแปลมาจากบทละครเรื่อง The Merchant of Venice Venice นี่ก็เป็น เมืองที่อยู่ในทางฝั่งยุโรปที่มีชื่อเสียง เรื่อง The Merchant of Venice ของวิลเลียม เชกสเปียร์นี่มีมุมมองให้เราวิพากษ์วิจารณ์ได้หลายมุมมองเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนั้นว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจในเรื่องนี้ เล่าเรื่องนางปอเชียซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็น นางในวรรณคดีที่ชาญฉลาด ความชาญฉลาดของปอเชียนั้นจะมาด้วยวิธีที่ เอ่อในส่วนตัวคิดว่า ไม่ค่อยจะ ฉลาดแท้ๆเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นฉลาดแกมโกงนิดๆแต่ถึงความโกงนั้นก็อาจจะโกงแบบมี มีเหตุมีผลที่จะทำเช่นนั้น เรื่องราวนี่เล่าถึงนางปอเชียว่าเป็นลูกของเศรษฐีของเมืองเบลมอนต์ คือนอกเหนือจากเป็นลูกเศรษฐี ที่รวยแล้วเนี่ยนางก็ยัง สวยงามหาใครเทียบเทียมได้ยากเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุให้ชายหนุ่มจากแคว้นต่างๆทั้งใกล้ทั้งไกลเดินทางมาที่เบลมอนต์เพื่อที่จะหาโอกาสได้ชมโฉมนางปอเชีย หนึ่งในนั้น ก็มีชายหนุ่มจากเมืองเวนิส ชื่อว่าบัตสานิโยรวมอยู่ด้วย บัตสานิโยนี่เป็นชาวเวนิสที่มีความรู้ดี ตอนที่เขา ได้รู้จักกับนางปอเชียเนี่ยเขาไปเป็นทหาร ซึ่งก็ ไปที่เบลมอนต์ พร้อมด้วย นายนายทหารชั้นสูงคนหนึ่ง แต่ด้วยความอุปนิสัยของบัตสานิโยคือ ชอบความหรูหราความฟุ่มเฟือยคบมิตร สหายที่ตัวเองก็เลี้ยงแบบไม่อั้นแหมใครๆก็ต้องก็ต้องชอบอ่ะมีคนเลี้ยงเราขนาดนั้น ใช้เงินไปมากเข้ามากเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เงินก็ไม่พอที่จะใช้จ่ายบัสซานิโยจึงไปขอยืมเงินมาจากอันโตนิโย อันโตนิโยนี่เป็นพ่อค้าชาวเมืองเวนิสเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทและก็บ่อยทีเดียวที่บัสซานิโยจะต้องยืมเงินจาก อันโตนิโยนี่คือพูดกันเรื่องของตัวเอกของเรื่องบัสซานิโยกับอันโตนิโย มาถึงนางปอเชีย นางปอเชียนี่หลังจากที่บิดาได้ตายลงไปนี่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ตกเป็นของนางและนั่นก็เป็นเหตุว่า นอกเหนือจากว่าจะเป็นคนที่เนื้อหอมที่สุดแล้วเนี่ยนะก็ยังกลายเป็นคนที่มีผู้ชายเขาหมายปองเพราะว่า รวยด้วยสวยด้วยแม้มันก็ ใครๆก็อยากจะได้ว่างั้นเถอะ ด้วยความที่พ่อ ก็กลัวว่าจะมีคนมาหมายปองเอาทรัพย์สมบัติของลูก ดังนั้นเนี่ยก่อนตายจึงได้กำชับนักกำชับหนาว่า ขอให้จัดการเลือกคู่ด้วยวิธีที่ตัวคิดขึ้นมา คือมีหีบอยู่สามใบ ทำด้วยเงินใบหนึ่งทองใบหนึ่งและตะกั่วใบหนึ่ง หนึ่งในสามใบเนี่ย จะมีรูปวาดของนางปอเชียบรรจุอยู่ภายใน ถ้าเผื่อว่าใครต้องการจะแต่งงานก็จะต้องเลือกให้ได้หีบที่ใส่ภาพนั้นเสียก่อน คือคนเป็นพ่อน่ะกลัวอย่างที่บอกอ่ะ คนเขา มาติดพันลูกสาวแล้วหวังสมบัติมากกว่าจะมีรักแท้ดูสิ ก่อนตายก็ทำอย่างนั้นนะตายไปจะตาหลับหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ข่าวการเลือกคู่ของนาง ปอเชียก็ แพร่สะพัดออกไป ชายหนุ่มทั้งหลายที่หลงรักนางก็มากันทั่วทุกสารทิศ นางปอเชียเองนี่ก็เห็นคนโน้นก็ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในใจบ้างพูดกับคนใกล้ชิดบ้างว่ากันไป จนกระทั่งถึงวันที่ จะต้อง จะต้องเลือกละ ทีนี้โดยการเลือกนี่ นางก็มีเงื่อนไขด้วยเช่นเดียวกันว่า คนที่จะมาเลือกหีบหนึ่งในสามใบนั้นเนี่ยซึ่ง มีรูปวาดของนางอยู่ในหีบใบไหนก็ไม่รู้นี่แหละ เงื่อนไขก็คือ ทุกคนที่ จะเข้ามาเลือกนี่ ต้องสาบานไว้สามประการ ประการที่หนึ่ง ถ้าเผื่อเลือกหีบผิดใบ จะไม่เปิดเผยให้ คนอื่นรู้ว่าตนเลือกหีบใบไหนไปแล้วเพื่อจะได้ไม่ ไม่มีคำตอบ ประการต่อมาคือถ้าเลือกหีบผิดใบ นอกจากจะไม่ได้แต่งงานกับนางปอเชียแล้วเนี่ย ยังห้ามไม่ให้ไปแต่งงานกับหญิงอื่นเลย ตลอดชีวิต และสุดท้าย ถ้าเลือกหีบผิดใบต้องออกไปทันทีอย่ามาเซาซีตามตื้อนางอีกไม่ได้นี่คือเงื่อนไขแม้เป็นใครก็ต้อง ก็คิดมากแหละ เพราะว่าสาบานก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ละ เงื่อนไขก็ดูปฏิบัติยากเหลือเกิน ข้อนี้นี่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเพราะเรื่องนี้แต่งกันมาเป็นร้อยกว่าปี ก็ อาจจะ ยึดมั่นถือมั่นอ่ะหรือเชื่อคำสาบานด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นไทยเราก็แค่สาบานว่าขอให้ฟ้าผ่าตายแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการยึดว่า คำพูดว่าไงก็ต้องยึดไปตามนั้น เอาล่ะยังไงก็ตามแต่คนก็ เพ่นหนีหายไปกันหลายคน ก็มีมาถึงสามรายที่จะมาเลือก รายแรกเป็นเจ้าชายแห่งโมร็อกโก เจ้าชายองค์นี้นี่เลือกหีบทอง พอเปิดออกมาปรากฏว่าแทนที่จะเป็นรูปสาวสวยกลายเป็นกะโหลกผีไปซะงั้นก็เลยตกรอบไปอีก จริงๆแล้วนางปอเชียก็ไม่ได้ชอบเจ้าชายแห่งโมร็อกโกเท่าไหร่ก็ โล่งไปเปราะหนึ่ง รายที่สองเป็นเจ้าผู้ครอง อาราคอน รายนี้เลือกหีบเงินเปิดมาปุ๊บก็มีรูปจำอวดอยู่ข้างในก็ตกไปอีก คนหนึ่ง รายที่สามก็ไม่ใช่ใคร พระเอกของเรื่อง อย่างที่บอกเขาก็คือพ่อค้าแห่งเมืองเวนิส คือบัตซานิโย เดินทาง กว่าจะเดินทางมาถึงเบลมอนต์เนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายคือด้วยความที่บัตซานิโยไม่ค่อยมีกระตังไง ก็เลยต้องไปขอยืมเพื่อนอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินทางมาหานางปอเชียก็ไปขอยืมอันโตนิโย อันโตนิโยเองก็อยากจะให้เพื่อนยืมแต่บังเอิญว่าตัวเองเอาเงินไปลงทุนค้าขายทางเรือเสียหมดคือเมืองเวนิสเป็นเมืองที่ มีทางออกทะเลมีคลองมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีตังค์จะให้บัสซานิโยยืมแต่เอาเถอะด้วยความรักเพื่อนอันโตนิโยก็เลย ไปกู้เงินมา ไปกู้ใครไปกู้พ่อค้าชาวยิว ที่ชื่อ ชัยล็อก ทีนี้พ่อค้าชาวยิวที่ชื่อชัยล็อกที่ว่านี้ก็ไม่ค่อยจะถูกกันอยู่แล้วกับอันโตนิโย พอเห็นว่าอันโตนิโยบากหน้ามากู้ก็เลยได้ที สัญญากันว่า ถ้าเงินที่บัสซานิโยกู้ไป สามพัน เหรียญ ไม่สามารถคืนได้เมื่อครบสามเดือน ก็จะตัดเนื้อข้างหัวใจของอันโตนิโยไปหนึ่งปอนด์แทน บัสซานิโยซึ่งอยู่ตรงนั้นด้วยก็บอกอืมถ้างั้นไม่เอาแหละ เรื่องนี้มันดูไม่ชอบมาพากลยังไงไม่รู้ก็เลยสะกิดบอกอันโตนิโย ว่าอืมไม่เอาก็ได้อย่าอย่าไปทำสัญญาเลยอันโตนิโยกลับเห็นว่า เรือสินค้าของตัวเนี่ยก็น่าจะกลับมาทันสามเดือนไม่เป็นไร ด้วยความมั่นใจ ก็เลยตกลงทำสัญญากับชัยล็อกไปตามนั้น เป็นนั้นว่าได้เงิน สามพัน เหรียญมาบัสซานิโยก็เลยหาเสื้อผ้าหาอะไรใหม่แต่งตัว ให้กับคนรับใช้ทั้งหลายที่ร่วมเดินทางให้ดูภูมิฐานแล้วก็เดินทางมาถึงเมืองเบลมอนต์ นางปอเชียเนี่ยโดย ลึกๆแล้วเนี่ย การได้เจอชายหนุ่มรูปงามจากเวนิสก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะประทับใจ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้นี่ อืม อย่างที่บอกโดยลึกๆเขาชอบของเขาอยู่แล้วอ่ะเขาก็ต้องต้องภาวนาว่าให้บัสซานิโยเนี่ยได้เลือกหีบใบที่มี รูปวาดของนางอยู่ มาถึงตรงนี้เราก็คงจะ นั่งลุ้นกันว่าบัสซานิโยจะ เลือกหีบ ใบไหนเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อว่าแล้วบัสซานิโยจะเลือกใบไหนและได้นางปอเชียไปเป็นภรรยาหรือไม่สักครู่เดียวครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
เอาล่ะกลับมาตรงจุดที่ บัสนิโยกำลังจะเลือก หีบสามใบ หีบเงินหีบทองแล้วก็หีบตะกั่ว ก่อนที่ บัสนิโยจะ เลือกนั้นเนี่ยว่าจริงๆโดย โดยธรรมชาติ นางปอเชียย่อมรู้อยู่แล้วอะว่าหีบใบไหนบรรจุรูปของนางเพราะว่า หีบทองก็ไม่ใช่ไปแล้วหีบเงินก็ไม่ใช่ก็เหลืออย่างเดียวคือหีบตะกั่วแต่ไอ้ครั้นจะไปบอกตรงๆด้วยวิสัยผู้หญิงสมัยก่อนถึงเป็นฝรั่งก็ไม่น่ากระทำได้จะบอกก็ดูจะผิดกติกาก็ได้แต่ลุ้นอยู่ในใจ ตอนที่บัสนิโยจะเลือก หีบนั้นเนี่ย นางปอเชียได้สั่งให้วงดนตรีบรรเลงเพลงคลอคลอไปขณะที่บัสนิโยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแล้วว่าจะเลือกอย่างไร บทเพลงที่ นางปอเชียได้ ได้สั่งให้ร้องนั้นเนี่ยมันคือสื่อที่จะ บอกไกลๆเป็นบท ที่เรารู้จักกันดีเพราะว่ามันมีเพลง เพลงความเอ่ยความรักนี่แหละ บทนั้นเนี่ยบอกอย่างนี้ว่าเป็นเป็นดอกสร้อยว่า ความเอ่ยความรักเริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหน เริ่มเพาะเหมาะกลางหว่างหัวใจหรือเริ่มในสมองตรองจงดี แรกจะเกิดเป็นไฉนใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใดมีคำตอบขอบใจเอ่ยเราคงจะคุ้นกันกับ บทประพันธ์ที่ว่านี้ นั่นคือสื่อความหมายแล้วว่าตรองจงดีคิดดีๆนะ อะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็งอกงามขึ้นมา กลางหัวใจของเราได้นะ ว่าแล้ว บัสสานิโยก็คงจะตีความได้ก็เลย คิดว่าคนเราจะเลือกก็ไม่ควรจะเลือกเพราะรูปลักษณ์เครื่องประดับตกแต่งภายนอกเท่านั้น จึงตัดสินใจเลือกเอาหีบตะกั่วเปิดออกมาก็เป็นรูปนางปอเชียก็เลยได้ ได้ ได้มั่นหมายกันว่างั้นเหอะนางปอเชียก็มอบแหวนให้บัสนิโยไว้แทนคำรักแล้วก็บอกว่ารักษาแหวนไว้ให้ดีนะ แต่ไม่ทันที่จะได้ เอ่อแต่งงานอะไรกันข่าวร้ายก็มาถึง ข่าวที่ว่านี้คืออันโตนิโยถูกไชล็อกฟ้องร้องเพราะว่าเรือสินค้าของเขาเนี่ยล่มเสียหายไปลำหนึ่ง ไม่สามารถคืนเงิน สามพัน เหรียญให้แก่ไชล็อกได้ นั่นก็เป็นเหตุว่าไชล็อกก็ต้องฟ้องเหตุการณ์มันก็คับขันเข้ามา งานแต่งงานของบัสซานิโยกับปอเชียก็ต้องถูกรวบรัดจัดขึ้นให้มันเร็วและรีบด่วนเพราะว่าจะได้ไป เอ่อ ไปช่วยว่างั้นเถอะไปช่วยอันโตนิโยนางปอเชียพอรู้เรื่องแล้วก็อ่ะ บอกให้บัสซานิโยนำเงิน สามพัน เหรียญเนี่ย ให้เพื่อนรัก ก็คืออันโตนิโยเอาไปไถ่ไถ่ ไถ่หนี้ว่างั้น ส่วนตัวนาง ปอเชียกับเนริสาซึ่งเป็นสาวใช้เนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายตามไปเมืองเวนิสในเวลาที่ ไล่ไล่เลี่ยกันด้วยความที่ไชล็อก ก็ไม่ค่อยชอบ อันโตนิโยหมั่นไส้กันอยู่แล้วเนี่ยนะไม่ ฟังใครทั้งนั้นว่ามิใหญ่ว่าคนอื่นเขาจะมาบอกว่าเรื่องแค่นี้เองเขาก็เอาเงินมาให้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย อันโตนิโอก็ไม่รอดผล ฝ่าย พ่อเมือง ก็พยายามจะช่วยอันโตนิโยแต่ก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เพราะว่าถ้าดูกันตามกฎหมายก็ทะลึ่งไปเซ็นสัญญากับเขาอย่างนั้น นางปอเชียกับสาวใช้อย่างที่บอกก็ปลอมตัวมาเป็นทนาย พอปลอมตัวมาเป็นทนายก็พยายามที่จะ เกลี้ยกล่อมให้ไชล็อกรับเงินแทนการเฉือนเนื้อของอันโตนิโยไปแล้วก็บทนี้ก็เป็นบทที่เรารู้จักกันดีเช่นเดียวกันตอนที่นาง ปอเชียได้พยายามจะเกลี้ยกล่อมไชล็อกอะ ก็คืออันว่าความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน เป็นสิ่งดีสองชั้นพลันปลื้มใจแห่งผู้ให้และผู้รับสมทวินเป็นกำลังเลิศพลังอื่นทั้งสิ้นเจ้าแผ่นดินผู้ทรงพระกรุณาแล้วก็ยังมีอีก หน่อยหนึ่งนางก็พยายามจะหว่านล้อมแล้วว่าคนเราต้องมีความเมตตากรุณานะ พูดไปเถอะไชล็อกก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นปฏิเสธปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ท้ายที่สุดนางก็ยอมนางปอเชียบอกอ่ะ ก็ยอมแล้วกันแต่เงื่อนไขก็คือ เธอบอกว่าเธอจะตัด เนื้อข้างหัวใจของอันโตนิโอหนึ่งปอนด์ มีข้อแม้คือ ต้องการแค่เนื้อนะ เธอจะให้เลือดไหลออกจากอันโตนิโอไม่ได้ และที่สำคัญคือตัดได้แค่หนเดียว ห้ามขาดห้ามเกินไปจากหนึ่งปอนด์ โถใครจะไปทำได้ ไชล็อกก็ไม่ใช่ พ่อค้าขายเนื้อที่จะได้ตัดอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่ศัลยแพทย์ที่จะไป บล็อกไม่ให้เลือดมันไหลว่าแล้วก็เลย โอเคยอมอ่ะไม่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 ตัดเนื้อแล้วขอรับเป็นเงินแทนแต่มันก็สายไปแล้วเพราะว่า ทนายหนุ่มก็คือนางปอเชียนั่นแหละยืนยันบอกว่า อ้าว ก็ถ้าทำไม่ได้เธอก็ผิดสัญญาเหมือนกัน ว่าแล้วเคราะห์ร้ายก็ไปลงที่เจ้า ไชล็อก ทนายความ ปลอมก็คือปอเชียนั่นแหละ ก็ ยัดเยียดข้อหาไปเลยต้องใช้คำนี้แหละว่าเจตนาทำร้ายชาวคริสต์ ซึ่งก็ร้ายแรงมาก ผลก็ขึ้นศาลยุติธรรมและก็ไชล็อกถูกยึดทรัพย์ครึ่งหนึ่งเข้าคลังหลวง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ทำพินัยกรรมความจริงแล้วจะต้อง ยกให้กับอันโตนิโยแต่อันโตนิโยก็คืนให้แล้วก็บอกว่ายกให้กับเ เจสสิก้า ก็คือลูกสาวของไชล็อกพร้อมด้วย ลอเรนโซซึ่งก็คือลูกเขยแต่ตัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้แต่งตึงอะไรหรอกเพราะว่า ลอเรนโซกับเจสสิก้าหนีจากพ่อไป ไม่อยากให้ แต่งงานด้วยใช่ไหมก็ไม่เป็นไรฉันก็หนีไปเลยก็กลายเป็นวิวาเหาะ ด้วยไชล็อกเองนั้นถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนาจากยิว มาเป็นศาสนาคริสต์ อันโตนิโยก็เลยรอดตัวไป บัสซานิโยก็หายใจได้โล่งอก แล้วก็พยายามจะขอบคุณ ทนายความ คนนั้นน่ะก็คือนางปอเชียปลอมมานั่นแน่แล้วก็มอบเงิน สามพัน เหรียญให้แต่ทนายความปลอมก็บอกว่าไม่เอา มองไปมองมาเห็นแหวนของบัสซานิโย ก็ก็แหวนของตัวเองนั่นแหละนางปอเชียน่ะอย่างที่ได้พูดว่าฉลาดแต่ก็ไม่รู้แกมโกงหรือไม่เนี่ยเนาะ บัสซานิโยก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยจำใจถอดแหวนให้กับทนายปลอม ไปจนได้ จัดการเรื่องเมืองทางเวนิสเรียบร้อยปอเชียกับเนริสาก็รีบเดินทางกลับเบลมอนต์ก่อนที่บัสซานิโยจะเดินทางมาถึง พอบัสซานิโยมาถึงเมืองมาถึงเบลมอนต์ถึงบ้านแล้วปอเชียก็ โวยวายว่า ไหนแหวน แหวนที่เคยให้ไว้อยู่ไหนบัสซานิโยก็ละล่ำละลัก อึกอึกอักอักแต่ก็ยอมสารภาพว่าตัวเองให้แหวนไปกับทนายหนุ่มคนนั้นจริงๆไม่ได้ให้สาวไหนเลย หลังจากที่นางปอเชียเอ่อได้ แกล้งสามีจนพอใจแล้วก็เปิดเผยความจริงว่า จริงๆแล้วทนายความหนุ่มคนนั้นก็คือตัวของนางเองนั่นแหละ เรื่องราวของผู้หญิงที่ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่งก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่างที่ได้พูดว่าถ้าจะให้วิเคราะห์ พฤติกรรมของ นางปอเจียต้องยอมรับในความ ชาญฉลาด ในแง่ของการจัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สิ่งที่เราชื่นชมคือ นางปอเจีย คิดเรื่องของการโต้โน่นโต้นี่ได้ ทั้งที่ตัวก็ไม่ได้จบนิติศาสตร์มา ในเมื่อบอกว่าจะตัดเนื้อข้างหัวใจก็ได้พูดว่าเนื้อ ไม่ใช่เลือดด้วยนะ นี่คือเรื่องที่เราต้องพูดว่า เป็นเรื่องของการเลี่ยงบาลีหรือเปล่า หรือเปล่าเท่านั้นเองหรือ ก็ต้องปลิ้นปล้อนแบบนี้แหละไม่งั้นก็จะ ทำอาชีพทนายความไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอาชีพอะไรแต่เพียงพูดให้ฟังว่า ลักษณะของความชาญฉลาดของนางปอเชียนั้นเนี่ยบางทีมันก็มาพร้อมๆกับเรื่องที่ ถ้า เราอ่านลึกๆเราก็คงจะไม่พอใจหลายจุด อันนี้พูดในแง่มุมของคนที่ไม่ได้ทั้งนับถือศาสนายิวแล้วก็ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยนะ มองวรรณกรรมวรรณคดีเรื่อง The Merchant of Venice หรือเวนิสวาณิช เนี้ยมองว่ามันเป็นวรรณกรรม เชิง ที่จะ เกลี้ยกล่อมเย้ายวนชวนใจให้คนมานับถือศาสนาคริสต์ อันนี้พูดเลยว่าถ้ามองลึกๆน่าจะเป็นเช่นนั้น เหมือนกับว่าชาวคริสต์ทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าคริสเตียนทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าชาวยิวเขาฉลาด เมื่อรู้ว่าเขาฉลาดและเขาก็อืม ไม่ได้เห็นด้วยข้างๆเราเพราะเรานับถือพระเยซูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหาทางที่จะกลั่นแกล้งจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาพยายามชี้ชวนให้เห็นว่าไชล็อกเป็นชาวยิวที่น่าเลือดโหดร้ายทารุณจึงยัดเยียดข้อหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ไป จนกลายเป็นว่าในสำนวนไทยเราพูดคำว่ายิวยิวยิวเนี่ยเลยกลายเป็นคำว่าเอ่อ งก กลายเป็นคำที่ใช้สำหรับพ่อค้าหน้าเลือดทั้งหลายเราก็พูดว่ายิวยิวยิวอย่างนั้น มาถึงจุดที่บอกว่าท้ายที่สุดก็ไชล็อกถูกบังคับให้แปลงศาสนาจากยิวมาเป็น คริสต์ ซะงั้นอีก มันเรื่องอะไรที่คนเขาแพ้คดีแล้วจะต้องมาถูกเปลี่ยนศาสนาอันนี้เป็นดูแล้วก็ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่กับการที่แต่งเรื่องขึ้นมา ถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเผยแผ่ศาสนาคริสต์แล้วล่ะก็ มันก็เป็นเหตุบังเอิญเหตุ ที่ดูแล้ว ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือเท่าไหร่ในคำตัดสินบ้าๆบอๆของของผลอันนั้นศาลยุติธรรมในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ว่า นับถือศาสนาคริสต์หรือเปล่า จึงชี้ว่าศาสนายิว มีคนที่นับถือยิวนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ คือถ้าให้ดูเนี่ยเรื่องนี้มี มุมมองที่น่าสนใจในแง่ของการชี้ชวนให้เห็นถึง ความเมตตากรุณา คือ นางปอเชียที่ปลอมตัวเป็นทนายความพยายามบอกแล้วอะ แต่ไชล็อกก็ไม่ฟังโอเคอันนี้เห็นด้วย การชี้ชวนว่าอย่าตัดสินคนที่รูปลักษณ์ภายนอกจาก ที่บอกว่าความเอ่ยความรักเริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหนอันนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งอีกบทหนึ่งซึ่งไม่ได้พูดเนี่ยนะก็คือบทที่เราคุ้นๆกันดีบทที่บอกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดขบฏอัปลักษณ์ บทนี้ก็เป็นบทที่เอ่อ นางลอเรนเอ่อนางเจสสิก้ากับลอเรนโซซึ่งก็ได้เตรียมที่จะต้อนรับ นางปอเชียกลับ มาเมืองเบลมอนต์ ก็บรรเลงเพลงอันนี้ขึ้นมาซึ่งก็ดูสอดคล้องกับความเชื่อในแง่ของดนตรีว่ามี คุณสมบัติมีเรื่องที่ดีๆไว้สั่งสอนคนเหมือนกับที่สุนทรภู่ได้สอดแทรกเรื่องดนตรีเอาไว้ใน วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีคงจำบทนี้ได้ว่าอันดนตรีมีคุณทุกอย่างไปย่อมใช้ได้ดังจินดาข้าบุรินทร์ ถึงมนุษย์ครุฑาเทวราชจัตุบาทกลางป่าพนาสิน แม้นปีเราเป่าไปให้ได้ยินก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา ให้ใจอ่อนนอนหลับลืมสติอันลัทธิดนตรีดีหนักหนาซึ่งสงสัยไม่สิ้นในวิญญาจงนิทราเถิดจะเป่าให้เจ้าฟังเอออันนี้ก็เป็นจุดที่ดีว่าสอนให้คนมีสุนทรียะอยู่ในหัวใจแต่บางเรื่องนั้นอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมทั้งหลายก็คงต้องไป ตีความกันอีกนะครับว่าจุดไหนที่ดีจุดไหนที่เป็นจุดด้อยของเรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่จุดเสียอะไรนักหนาหรอกแต่เป็นจุดที่ คนรุ่นหลังมาอ่านแล้วเกิดการตีความขึ้นมาใหม่ๆก็ชี้ชวนให้ท่านได้ อ่านวรรณคดีดูหนังดูละครฟังเพลงแล้วหันกลับมาดูตัวของเราด้วยว่าเราชื่นชอบเพราะอะไรเราไม่ชื่นชอบเพราะอะไร ต้องพินิจพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณด้วยวันนี้คงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ